มีวันหนึ่งนะครับวันนั้นอยู่เวรนะครับ กำลังจะผ่าตัดคนไข้ไส้ติ่งนะครับ ห้องผ่าตัดเขาก็เตรียมคนไข้ไว้แล้วนะครับผมก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็มีโทรศัพท์เข้ามานะครับก็อยากจะขอเสียงปรบมือให้เสียงโทรศัพท์สวรรค์นะครับซึ่งทำให้ชีวิตวันนี้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ upline นะครับร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์และคุณวาสนาวรมูลครับผมครับ ท่านก็โทรมาถามว่าคุณหมอยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ไหมนะครับผมก็บอกอยู่นะครับวันนี้ก็มีคนไข้ผ่าตัดเดี๋ยวจะแวะมาหานะผมก็เชิญเลยครับเพราะว่า upline ผมร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์นี่โดยส่วนตัวไม่รู้จักกันนะครับแต่คุณน้อยวาสนานี่ท่านเคยเป็นพยาบาลดมยาสลบนะครับก็เคยเจอกันนะครับแต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากนะครับแล้วก็มาสนิทกันในธุรกิจ Amway เธอก็มานะครับมาเล่าเรื่องราวธุรกิจ Amway ให้ฟังนะครับตอนนั้นรู้อย่างเดียวว่าธุรกิจ Amway มีสินค้าที่ดีมากนะครับจากการเห็นสาธิตก็สมัครไว้ใช้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจเพราะเราก็ต้องยุ่งเพราะช่วงอยู่ที่โรงพยาบาลศรีบุญเรืองนะครับคลินิกก็จะมีคนไข้เฉลี่ยวันละ200คนนะครับ แล้วก็ คนไข้ที่โรงพยาบาลวันละ400แล้วก็เนื่องจากเป็นหมอผ่าตัดคนแรกของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็ต้องไปผ่าตัดทั้งโรงพยาบาล เอกชนนะครับทั้งคนไข้ที่โรงพยาบาลจังหวัดยังผ่าไม่ได้ก็ส่งมาให้เราที่อยู่โรงพยาบาลอำเภอผ่าตัดนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาคิดว่าไม่น่าจะทำได้แต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่ดีนะครับก็ค่อยๆศึกษาเข้าที่ประชุมนะครับ หลังจากวันนั้นนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เราภูมิใจนะครับที่ Amway เข้ามาสู่ชีวิตหมอผ่าตัดธรรมดาแบบเราก็คือ1นะครับวันนี้นะครับผมมีสมดุลชีวิตนะครับที่ดีมากๆนะครับ